หวนรีเทิร์นวิกหมอชิตขวัญลุ้นร่วมงานกับหนุ่มเวียร์ค่ะ เป็นข่าวคราวดังเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะ กับปมปัญหาระหว่างนางเอกหน้าตุ๊กตาขวัญ อุษามณีกับต้นสังกัดอย่าง พี พี ที วี ค่ะในเรื่องของข้อสัญญาซึ่งสาวขวัญเปิดใจให้สัมภาษณ์กับทางนายเอนเตอร์เทนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะไม่ต่อสัญญากับทางช่องทีวีดิจิตอลที่เพิ่งจะย้ายไปเพราะว่าช่องนั้นไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้ได้ว่าสองปีขวัญจะต้องมีละครสามเรื่องแต่ที่ผ่านมาสองปีกับมีละครเพียงแค่เรื่องเดียวและยังไม่ได้ on air อีกด้วยล่ะค่ะทำให้ขวัญนั้นขาดรายได้ไปเยอะเพราะละครที่อื่นๆติดต่อมาก็ไม่สามารถรับได้ทำให้นางเอกสาวถึงขนาดต้องขอยืมเงินคุณแม่แอลปราณีคุณแม่ของเธอถึงสามล้านบาทเพื่อมาหมุนจ่ายเงินเดือนพนักงานกว่าหนึ่งร้อยชีวิตในธุรกิจเครื่องสำอางและธุรกิจทำความสะอาดค่ะที่เธอนั้นเป็นเจ้าของล่าสุดขวัญเปิดใจอีกครั้งทางโทรศัพท์หลังจากที่มีภาพของนางเอกสาวกับพระเอกเบอร์ต้นๆจากช่องหลากสีอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศจนถูกจับตามองว่าเอ๊ะทั้งคู่จะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหรือไม่โดยเธอเผยว่าเจอหนุ่มเวียร์ด้วยความบังเอิญในวันนั้นเนี่ยตนนั้นเจอกับเพื่อนๆที่เรียนในรุ่นที่ห้าด้วยกันคือคอร์สเกี่ยวกับหลักสูตรการบริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัลที่ให้ความรู้ในด้านบริหารแนวโน้มทิศทางและสภาพสังคมและเพื่อนๆก็จะจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดสามสิบสามปีให้กับตนโดยการล่องเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาปกติเนี่ยตนไม่จัดงานวันเกิดเพื่อนๆทราบก็เลยจัดให้ขวัญกำลังถ่ายภาพอยู่บนดาดฟ้าคืออันเจอพี่เวียเนี่ยอยู่ข้างล่างเพราะว่าอยู่ที่กองพี่เวียก็ตะโกนเรียกก็เลยลงไปถ่ายภาพด้วยถามว่ามีโอกาสกลับมาร่วมงานกันไหมขวัญบอกว่าหมดสัญญา ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากหมดสัญญาเธอก็จะเป็นอิสระสามารถรับละครได้ทุกช่องจากช่องไหนก็ได้คือยินดีมากๆส่วนในเรื่องของต้นสังกัดให้ละครไม่ครบตามสัญญาต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ขวัญนั้นคุณแม่ของขวัญตอบแทนว่าคาดว่าต้นสังกัดน่าจะจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนหมดสัญญาซึ่งถ้าจ่ายจริงก็คงจะจบกันไม่ไปฟ้องร้องอะไรถือว่าเป็นบทเรียนที่ไว้ใจคำพูดของคนบางคนและข่าวลือว่าเป็นค่าสัญญา สามสิบต่อสี่สิบ ล้านก่อนหน้านี้ค่ะงานนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามกันค่ะ